สุดท้ายนะครับคำสั่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าผู้เดินทางจากชาติมุสลิม 6 ชาติ ลิเบีย อิหร่าน โซมาเลีย ซูดาน ซีเรีย และเยเมน ห้ามเข้าสหรัฐเป็นเวลา 90 วัน และห้ามผู้ลี้ภัยทั้งหมดเข้าประเทศสหรัฐเป็นเวลา 120 วัน ก็ผ่านการอนุมัติจากศาลฎีกาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีการยื่นให้ศาลฎีกาไงว่าช่วยตีความหน่อยว่าทำได้ไหมก็เอาเป็นว่าณขณะนี้คำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์มีผลทางกฎหมายแล้วนะครับ
นะคะโดยอีกเรื่องหนึ่งนะคะอังกฤษนั้นได้เผยโฉมเขี้ยวเล็บใหม่ของกองทัพเรือค่ะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Queen Elizabeth ค่ะมูลค่ากว่าแสนล้านบาทดู
ฮะ
แสนล้านบาทเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหญ่ที่สุดของอังกฤษค่ะ รู้จักเรือ HMS Queen Elizabeth เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นะคะ ก็คือเขาเตรียมออกสู่ทะเลเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้เป็นเรือที่ต่อจากอู่ต่อเรือ Rosyth ในเมืองไฟฟ์ของสกอตแลนด์เรือลำนี้บรรทุกเครื่องบินลำใหญ่ที่สุดเท่าที่กองทัพเรืออังกฤษเคยสร้างไว้มีมูลค่า 3,000 ล้านปอนด์หรือ 130,000 ล้านบาท ขนาด 65,000 ตันค่ะ เรือลำนี้บรรทุกเครื่องบินได้2ลำที่ได้รับการต่อขึ้นที่อู่นี้นะคะเฉพาะบริเวณดาดฟ้าเรือเนี่ยก็มีเทียบเท่ากับขนาดสนามฟุตบอล3สนาม เมื่อออกปฏิบัติการจะบรรทุกเครื่องบินได้40ลำและลูกเรืออีก 1,000 คนค่ะ
ครับนะฮะ ส่วนผู้ลี้ภัยชาวซีเรียที่ไป ลี้ภัยอยู่ในจอร์แดนอยู่ในค่ายพักกลางทะเลทรายเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีผู้ลี้ภัยชาวซีเรียประมาณ 660,000 คนนะครับที่จอร์แดนรับไว้จะมีเพียงแค่โคมไฟพลังแสงอาทิตย์ยังไม่ได้มีกระแสไฟฟ้าใช้ทำให้กลางวันก็ร้อนกลางคืนก็หนาวแต่หลังจากนี้ครับ ผู้ลี้ภัยเหล่านี้กำลังจะมีไฟฟ้าใช้เมื่อมูลนิธิอีเกียคุ้นไหม
ก็เป็นบริษัทที่ทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ห้างดังอ่ะ ของสวีเดน
ค่ะ
ระดมเงินจำนวน157ล้านบาทก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับค่ายผู้ลี้ภัยแห่งนี้โดยเฟสแรกจะสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ผู้ลี้ภัยได้ 20,000 คนจากทั้งหมด 35,000 คนในค่ายแห่งนี้จอร์แดนเนี่ยรับไว้
ค่ะ
660,000 แต่ค่ายนี้มี 35,000 แล้วค่ายนี้ก็กำลังจะมีโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ใช้ก็จะทำให้
ค่ะ
คนเนี่ยสามารถทำอาหารซักผ้าเรียนหนังสือไปห้องน้ำแล้วก็ลดอันตรายสำหรับผู้หญิงในเวลากลางคืนด้วย
ค่ายอพยพที่จอร์แดนซึ่งมีคน 660,000 เนี่ยเคยมีซูเปอร์สตาร์ไทยคนหนึ่งไปเยือนนะคะและให้กำลังใจเขา
ปูคุณปูใช่ไหม
คือคุณปูปรายาค่ะนะคะเป็นทูตของสหประชาชาติค่ะ
นะครับ ฮะ
หนุ่มใหญ่ชาวมหานครนิวยอร์กสร้างสถิติโลกใหม่ให้ตัวเองสำเร็จค่ะด้วยการวางเครื่องตัดหญ้าไว้บนคาง ทำหน่อยสิฮะ
คางผมเล็กครับ
ไว้บนคาง
ไม่ได้คางผมเล็ก
แล้วก็เดินประคองได้ระยะทางไกลถึง 71 เมตรค่ะ 71.53 ด้วยซ้ำไปอัสริตาเฟอร์แมนเป็นหนุ่มนิวยอร์กเจ้าของสถิติเรื่องนี้แหละเดินไป 20 เมตรก็แล้วท้าทายเอาเข้าไป 20 แล้วเอา 21เอาไปต่ออีกปาเข้าไป 71.53 เมตรแล้วนะคะ ในข่าวเขาเขียนว่าแม้ใครจะว่าผมบ้าๆบอๆแต่เราไม่ได้ว่านะ แต่จริงๆแล้วมันท้าทายนะ เนื่องจากกระแสลมมันคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้เครื่องตัดหญ้ามันวางอยู่บนคางเขาเนี่ยแล้วมันลำบากนะ
ครับ
ฟอร์แมนคือคนหนึ่งที่พยายามทุ่มเทการทำลายสถิติโลกหลายรายการรวมถึงเรื่องการครองสถิติเป็นนักวิ่งเร็วที่ประคองขวดนมไว้บนศีรษะเอาเข้าไป เอาเครื่องตัดหญ้าวางไว้บนคางเอาขวดนมวางที่ศีรษะ
ฮะ ครับ
จะทำอะไรอีกไหมคะเอาเต้นฮูลาฮูปไปด้วยแล้ววิ่งไปด้วย <laughs> อันนี้มันเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบลอยตัวใช่ไหม
ครับ
ที่มันจะเบาๆอ่ะ
นะแต่มันก็ไม่ควรไปวางบนคางนะครับเมื่อกี้ SMS หนึ่งคุณอัญชลีพรจะดีใจหรือเสียใจผมว่าคุณอัญชลีพรสวยกว่ามิสทิฟฟานี่หลายลี้
เขาว่าไงฮะ
หลายลี้ด้วยนะ <laughs> เอา
นี่ขนาดไม่ได้ทำนะ
<laughs> มาดูอีกอันหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นวันสุนทรภู่ซึ่งเป็นบรมมหาคีตกวีของประเทศไทย แต่ว่าทางอังกฤษเองเขาก็ถือว่าเป็นวันครบรอบแฮร์รี่พอตเตอร์ 20 ปีเหมือนกัน
ค่ะ
คือ J.K. Rowling เนี่ยเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์แล้ววางตลาดครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2540 ดังนั้นเมื่อวานนี้ครบ 20 ปี J.K. Rowling เนี่ย <coughs> เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ตีพิมพ์ไปกว่า 450 ล้านเล่มทั่วโลกและแปลเป็นภาษาต่างๆอีก 79 ภาษาแล้วก็ทำไปสร้างหนังด้วยใช่ไหม
อือฮึ
เขาบอกว่าหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะ ลองเขียนนวนิยายแฟนตาซีเรื่องหนึ่งแต่ใช้นามแฝงนะไม่ได้ใช้ J.K. Rowling คุณรู้ไหมสำนักพิมพ์เขาบอกว่าอะไร
ว่าไงคะ
ไปหัดเขียนภาษามาใหม่
ค่ะ
ไปเรียนภาษามาใหม่ <laughs> เข้าคอร์สฝึกเขียนซะนะครับแต่ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ J.K. Rowling ก็ผ่านอะไรมามากมายนะชีวิตส่วนตัวก็ล้มเหลวชีวิตคู่จบลงเลี้ยงลูกคนเดียวจนสุดท้ายก็มาประสบความสำเร็จไม่ใช่ง่ายๆนะครับอันนั้นก็เป็น 20 ปีแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
ทุกวันนี้เธอไม่ใช่นักเขียนที่ประสบความสำเร็จอย่างเดียวนะคะเธอเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจด้วยนะคะได้รับเชิญจากฮาร์วาร์ดเนี่ยไปกล่าวสุนทรพจน์และที่ความสำคัญของการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งนี้เนี่ยได้ถูกเอาไปถอดความ
ฮะ
เป็นบทความที่สร้างกำลังใจให้คนที่สำคัญมากนะคะ
ครับ
เรื่องของประโยชน์ของความล้มเหลวและความสำคัญของจินตนาการนะคะ
ครับ
สำคัญมากค่ะ
ส่วน อีกเรื่องหนึ่งโดนัลด์ทรัมป์อีกทีหนึ่ง นอกจากจะเป็นประธานาธิบดีที่มีสีสันแล้วก็คนอเมริกาเบื่อเร็วที่สุดแล้ว
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไร ธรรมชาติของพ่อค้านี่ส่งผลชัดเจนมากนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ขายอาวุธให้ซาอุ 12 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนี่กำลังจะขายโดรนนะครับหรืออากาศยานบินไร้คนขับเนี่ยเป็นโดรนสอดแนมที่ไม่มีการติดอาวุธให้อินเดีย มูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมคุณอัญชลีพร
เท่าไหร่คะ
2,000 ล้านดอลลาร์คุณคิดดู
คูณหรือยังเท่าไหร่
ก็ประมาณ 60,000 กว่าล้านจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องดูอีกทีนะครับแต่ว่านี่คือการค้าขายในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีอินเดียคุณนายนเรนทราโมดีไปเยือนทำเนียบขาวครับนี่นะฮะ
จ้ะ ค่ะ อินเดียนี่กำลังจะแซงหน้าจีนในเรื่องการมีคนมากที่สุดนะคะ
เอาจริงเหรอ
แล้วก็กำลังจะแซงหน้าจีนในเรื่องของการนำเข้าน้ำมันด้วยค่ะ
เลอ
ใช่ค่ะเรื่องการนำเข้าน้ำมัน
นะครับ
<coughs> แล้วก็เมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมสภากลาโหมของไทยเราเนี่ยมีการประชุมกันเขากำลังทำบัญชีตรวจสอบอะไรบางอย่าง <laughs> ก่อนที่ท่านนายกจะเดินทางไปอเมริกา
ครับนะฮะ
ว่าเอ๊ะมันมีอาวุธอะไรที่ขาดเหลืออยู่หรือเปล่าด้วย
ครับเดี๋ยวกลับมาในอีกช่วงหนึ่งมาดูกันครับว่าซีเกมรอบนี้มาเลเซียซึ่งเป็นเจ้าภาพมีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ